คือต่อดำใครเริ่มได้เหรอ
ช้าๆลูก
ฮะ
จับแน่นๆ
ข้าไปโต จากหูเขียว
นั่นนั่นนั่นแม่ว่าแล้วแม่ว่าจับแน่นๆ
จะเล่นไหม
ไปขึ้น
เย้
เย่
คุณนุ่น นี่ นี่ ข้าไปโต อ้าวรถไหนดีอ่ะ รถได้มาอะไร ต้องหาลง
เอามือลงก่อนเออน่ะจับ แหมข้างแหมข้างแหมข้างเอาแขนข้างลง
ดู
เอาแขนข้างลง
เอา
เออน่ะเออน่ะจับตำๆเย่ ช้าๆลูก
ฮับไปโต
ถ้าปล่อยตก จับแน่นๆดูเท้าดีๆ
เย้
เก่งมากเก่ง
ไป ไม่ได้
แล้วห้อยอันสูงๆเหรอ ว่าแหมอันแหมอันไงอันบนหัวน้องเนี่ย แหมอันเหรอเออน่ะเออน่ะถอยมาก่อนถอยมาก่อนห้อยเอาห้อยเอาจับแน่นจับแน่นเอาห้อยเอาขาลอยเลย อู้แข็งแรงมากๆนับด้วยนับด้วย เอาขาเอาห้อยแล้วก็นับถึงสิบเลย
หนึ่งสองสาม
นะเอาให้ถึงสิบกะ
หนึ่ง
เอาเอาขาขึ้นอึ๊บ
สองสามสี่
<laughs> อ่ะเอาให้ถึงสิบกะอันไทยผมมาได้แล้วนะ
อะไร เดี๋ยว
ครับอันบนกันบนกะ
หนึ่ง